ก็คือเมาคลีนะครับ มาท่านอาเกล่าก็ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม นะครับ มากับลูกๆตามปกตินะครับ และก็ตามด้วยสมาชิกท่านอื่นๆรวมถึงสมาชิกน้อยใหญ่ นะครับในป่าตามด้วย ท่านอาจารย์บาลูนะครับ ท่านอาจารย์บาลูซึ่งเป็นหมีใหญ่เป็นครู ที่สอนวิชาการ แด่ เมาคลีนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าที่ประชุมมานะครับและ อาเกล่านะครับ เสือดำแห่งป่าซิลี่นะครับผู้ที่สอนวิชาการล่าสัตว์ ให้กับเมาคลี เจ้าตาบกิ เข้ามาเฝ้ามองอย่างห่างๆนะครับ บรรดาสัตว์น้อยใหญ่นอกนั้นเยอะแยะไปหมดนะครับ ท่านประธานก็เลยพูดถึงในที่ประธานว่า เริ่มเปิดประชุมได้นะครับ
เปิดประชุมได้
เอาละขอเชิญบรรดาพี่น้องหมาป่า มาพิสูจน์ทราบกันว่า หมาป่าที่เกิดใหม่จะเป็นหมาป่าสมาชิกของเรามีความพร้อมหรือไม่ต่างคนก็ต่าง ดมกันเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งถึงเมาคลีเป็นคนสุดท้าย ทุกคนทุกตัวก็ดม นะครับจนกระทั่ง บางตัวก็ไม่แน่ใจ นะครับจนทำให้ท่าน อาเกล่าเกิดความประหวั่นกลัวว่าเมาคลีจะไม่ได้รับเข้าฝูงจึงร้องขึ้นมาว่าเอ้าท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ช่วยกันดมให้ดีๆนะ
ช่วยกันดมให้ดีๆนะ
อาเกล่ายืนขึ้นอาเกล่ายืนขึ้นเสียงจะได้ดังอาเกล่ายืนขึ้น
ท่านทั้งหลาย ช่วยกันดมให้ดีๆนะ
ดมดีๆ นะครับข้าจะเรียกจะได้ยินมันต่อนะครับ หมาป่ากลุ่มนี้ก็ดมต่อนะครับ ยังไงอยู่ก็เหลืออยู่สองเสียงพอดี นะครับท่านบาลูครูของป่าก็ยกมือขึ้นแล้วหันไปมองท่านอาเกล่าว่าท่านอาเกล่า ข้าบาลูแห่งป่าซิโอนี่ ขอเป็นหนึ่งเสียง ที่จะยอมรับเมาคี ให้เป็นพวกของเราในป่านี้ ว่าแล้วท่านอาก็พยักหน้างึกงึกขอบคุณมากครับท่านบาลู
ขอบคุณมากครับท่านบาลู
แต่ขาดอยู่หนึ่งเสียงทำไงครับนะครับ ท่านบาเกล่าเสือดำหันกลับไปมองลูกเสือสำรอง เพื่อขอความเมตตาหันสิมึงหันเสือ เสือดำบาเกล่า ไม่ได้เป็นสมาชิกในป่าแต่เป็นครูของเมาคลี ก็เลยบอกร้องขึ้นมาว่าข้าแต่ท่านอาเกล่า แม้เราไม่ได้เป็นสมาชิกของในป่านี้ แต่ที่หลังบ้านข้ามีเก้งที่ล่ามาได้3 ตัว ตั้ง3 ตัวนะ อยากจะเลี้ยงท่านหมาป่าที่กำลังจะดมเนี่ย
ข้าจะเลี้ยงให้กับพวกหมาป่าที่กำลังจะดมตอนนี้
ลองดมใหม่อีกที
ลองดมใหม่อีกที
บรรดาหมาป่าก็ดมใหม่อีกทีแล้วยกนิ้วโอเคโอเคดมนะครับ ให้ผ่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านอาเกล่าผู้เป็นเจ้าแห่งป่าในขณะนั้นก็กล่าวสรุปการประชุมนะครับกล่าวสรุปการประชุมนะครับว่าขอขอบใจ
ขอขอบใจ
บรรดาสมาชิกของป่าซิวนี่
บรรดาสมาชิกของป่าซิวนี่
โอเคในครั้งหน้าข้าจะ รบกวนท่านใหม่